ไม่มีคุณแม่ก็ไม่มีวันนี้นะครับวันนี้แม่ท่านแสดงน้ำ
ยูทูบเบอร์เยอะมากนักแสดงเยอะมากพ่อแม่
คุณแม่พร้อมร่วมแสดงด้วยนะครับ แล้วก็มา เข้าพิธี
ครับ
นะครับ เป็นประธานให้ลูกๆนะครับ
ที่วัดบางปิ้งนะคะ
ขอเชิญทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะครับใน พิธีในขณะนี้เรากำลังจะเริ่มพิธีนะครับท่านก็จะได้จุดเทียนชัย เบิกฤกษ์ครับแล้วก็จะได้จุดธูปจำนวน108ดอกนะครับ และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านดร.ทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับท่านได้กรุณา
ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่นะคะทุกคน
นะครับจุดเทียนชัยเทียนที่2 ครับที่อยู่ทางด้านหน้านะครับขอกราบเรียนเชิญท่านดร.ทวีชัยจากท็อปไลน์ครับเป็นเทียนชัยเทียนเล่มที่2นะครับทางด้านหน้าครับ เรื่องราวพิธีกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของคายอ้อนะครับออกสู่สายตาประชาชนในภาพยนตร์เรื่องนี้อีกหนึ่งบทบาทนักแสดงด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับเป็นต้นเทียนชัยต้นเทียนที่3ครับโดยคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับจากค่ายท็อปไลน์ สำหรับ ต้นเทียน ชัยต้นที่2นะครับ ซึ่งขณะนี้คุณแม่บุญช่วงเด่นดวงนะครับ ได้จุดเทียนชัย ต้นที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และต้นที่4นะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่สุภาพนามงษาครับ หนุ่มโจ โจมนิน นะครับพร้อมกับพี่ใหม่พวัฒน์ผู้กำกับครับ3ท่านพร้อมกันเลยครับในต้นเทียนเทียนชัยเล่มที่4ครับสีแดง ทั้ง3ท่านครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ และหลังจากนั้นแล้วบอสโจจะจุดธูปจำนวน 29 ดอกนะครับ เพื่อที่จะปักตรงบริเวณกระถางธูปนะครับด้านหน้าเพื่อเป็นการเริ่มพิธีในช่วงแรกนี้ครับ 29 ดอกครับสำหรับหนุ่มโจยมนินทร์ครับ ถือได้ว่าเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมาก ใน
คือบ่ไลฟ์สด
การทำภาพยนตร์เรื่องนี้
ไลฟ์อยู่ <laughs> แม่นจ้ะ เครื่องนี้อัดไว้ก่อนพี่บุ๋ม
เดี๋ยวนี้เป็นวันอากาศดีๆนะครับ อากาศสบายๆแล้วก็ แสงสว่างก็เป็นฤกษ์สำคัญนะครับวันนี้ เพื่อให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สำเร็จแล้วก็ราบรื่นทั้ง การถ่ายทำแล้วก็รวมทั้งในวันที่เข้าฉายจะประสบความสำเร็จด้วย และหลังจากที่ บอสโจได้จุดธูปนะครับเพื่อเป็นการ เปิดพิธีบวงสรวงแล้วนะครับจะขอเรียนเชิญดารานักแสดงทุกท่านนะครับตรงบริเวณด้านหน้าประพิธีนะครับเพื่อที่จะจุดเทียนประจำวันเกิดนะครับโดยด้านหน้าเนี่ยจะมีเทียนทั้ง7สีก็คือท่านใดเกิดวันไหนนะครับ
อีหลาน้อย
เรามีนักแสดงมากกว่านี้นะครับแต่วันนี้สำหรับการบวงสรวงนะครับเรื่องของคิวต่างๆนะครับแล้วก็เป็น วันธรรมดาด้วยนะครับ จะจุดเทียนประจำวันเกิดนะครับเลือกตามสีประจำวันนะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับทุกคนพอจุดเทียนประจำวันเกิดนะครับตามสีเสร็จแล้วนะครับจะจุดธูปคนละ7ดอกครับ การจุดก็จะมีทั้งธูปและเทียนนะครับ นักแสดงครับหลังจากจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วนะครับ จุดธูป7ดอกครับเพื่อที่จะมาปักในกระถางธูปต่อไปครับ ซึ่งธูปทั้ง7ดอกนะครับหยิบได้นะครับที่บริเวณด้านหน้านะครับที่เป็นกระถางธูปนะครับน้องออมแอมจ๋าจุดธูป7ดอกลูก นะครับจุดเทียนเสร็จแล้วไปจุดธูปต่อนะครับต้องมาทั้งพร้อมกันครับธูปและเทียนนะครับ เทียนประจำวันเกิดและก็ธูป7 ดอกนะครับสำหรับนักแสดง
กำลังทำพิธีอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้
นะครับ
น้องอิงอิงก็อยู่ข้างหน้า
หยิบธูปได้เลยครับด้านหน้านะครับ7ดอกแล้วก็
สัมพุทธัสสะ ผลิตวานะเมตังสเมตาพทันตา อาวิคิจจิตาปะลิตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปคีริสิขระตเต จันตาลิเค วิมาเน ที่